สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปกินติ่มซำอาหารเช้าที่พัทยานะครับ ร้านอาหารจะเป็นสไตล์เวียดนาม เห็นเขาบอกว่าซื้อสิบแถมหนึ่งครับ โอเค ขออนุญาตเลือกก่อนนะครับว่าจะกินอะไรดี โอ้โห หลายตู้เหลือเกินเยอะแยะไปหมด
วิ่งกินนี่กับเขาก็ได้นะ
เลือกไปเลือกไป อยากกินอันไหนเลือกไป
ไปเถอะ
เลือกไปเรื่อยๆ
เออ
ยังยัง ยังไม่ครบสิบสักทีเลย มีหลายตู้อยู่ให้เลือกอยู่นะครับ อาหารเป็นชั้นเป็นถาด ไม่รู้ว่ามันชื่อเมนูอะไรบ้าง
หนึ่งหกเจ็ดสิบแถมหนึ่งเนาะสิบเนาะ
ปูอัด ปูอัด
กี่อันละ
ใช่สองห้า
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สองห้า
สิบแถมหนึ่งเอาอะไรอันหนึ่ง
นี่หอยเบคอนพันก็ได้
เอาเบคอน
สุดยอด
นะมีกระเป๋าเจ้าขนมปังมั้ยล่ะขนมปังยวนนะไม่ห่อไปได้กินก่อน
ดูก่อน หายใจไม่อืมขออนุญาตเปิดฝานะครับ เมนูนี้คือ
เป็นส่วนยาจีนนะ
ปากุเตนี่เลย
ยา
คุณภรรยาแนะนำเลยครับเมนูนี้ ส่วนเมนูนี้คือก๋วยจั๊บยวนครับ
เครื่องปรุงอยู่นี่นะคะ
เมนูของผมเอง
แล้วก็จะเจ็บมันเลย
โอ้โห สั่งมาสิบแถมหนึ่ง เยอะขนาดนี้จะกินกันหมดไหมเนี่ย สองคนด้วย ก็หาอะไรกินก่อนเดินทางครับผม ก่อนที่จะไปส่งแฟนที่กรุงเทพครับ มานั่งนึกได้แฟนอยากกินร้านบ้านสวน อยู่เลียบทางรถไฟครับผม ร้านอาหารนี้ มีเมนูอาหารให้เลือกเยอะแยะครับผม